สวัสดีครับผม มาแล้ว มาแล้วครับผม มื้อนี้ทำอยู่ทำกินบ้านๆ ง่ายๆ เมนูลูกทุ่งบ้านปลาสายเปย์ นี่ก็ต้มยำครับ ต้มยำลูกชิ้น นี่ครับ นี่จัดลงไปเลย ต้มยำกับชิ้นหูหมูนิดหน่อย สองชิ้นสามชิ้น ใส่ลงไป นี่ ใส่มะเขือเทศลงไป เพิ่มความแซ่บความนัว <laughs> ให้มีรสชาติของมะเขือเทศนี่ ต้มแซ่บมันก็ต้องขาดบ่ได้เนาะ มะเขือเทศนี่ เพราะว่าผมชอบใส่ แต่ต้มยำนี่ก็อีกอย่างหนึ่ง อันนี้ก็มาทำกิน มาต้มแซ่บ ต้มแซ่บ ต้มแซ่บ ถือว่าเป็นน้ำซุปต้มแซ่บไปเลยครับนี่ ต้มแซ่บลูกชิ้น ใส่มะเขือเทศ มีผักมีเผือกแนวไหนอยากใส่ก็ใส่ไปเนาะ นิดหน่อยพอได้กลิ่นหอม กำลังเดือดร้อนๆ ปิดไฟครับ พร้อมทำอยู่ทำกินอาหารเมนูยามค่ำยามเย็นมื้อนี้ครับผม มาครับ นี่ก็เส้นมาม่าครับ เส้นมาม่าต้มยำกุ้งเนาะ ผมก็เทเครื่องปรุงจากในซอง เส้นมาม่าก็ไปลวกให้นุ่มๆ นิ่มๆ กำลังพอดี นี่ๆๆ มาคนๆ ซาวๆ ให้เข้ากันเนี่ย กับเครื่องปรุงในซองต้มยำมาม่า ต้มยำกุ้งนี่เนาะ จะได้เพิ่มรสชาติ ทั้งจากในซองและทั้งที่ทำกินเองตามเมนูบ้านๆ เนี่ย มาผสมผสานกันเลย เข้ากันดีแล้วครับนี่ แค่นี้ก็ได้กลิ่นหอมแล้วนะ ถึงยังไม่ได้กินนะ แต่ได้กลิ่นหอมแล้ว ถึงยังไม่ได้ใส่น้ำต้มแซ่บที่จัดทำเอาไว้เนาะ มา พร้อมอยู่ พร้อมกิน พร้อมปรุงจัดเต็มด้วยกัน เมนูง่ายๆ บ้านๆ ลูกทุ่งปลาสายเปย์ นี่ครับ น้ำต้มแซ่บลูกชิ้น กับมีชิ้นคอหมู กับนี่ครับ มะเขือเทศ ผมชอบแบบนี้ ดูสีสันนะ น้ำต้มแซ่บ พร้อมกับใส่ผักลงไปนิดหน่อยเนี่ย พร้อมจะมีกลิ่นหอม ตักใส่ลงไปเลย ว้าว นี่แหละครับ ตามชอบตามอยาก ปั๊บ มา โอ้โห เต็มเต็ม เต็มเต็ม นี่ เนี่ย ใส่ลงไปเลย สวบ สวบ น้ำยังไม่พอเนาะ เอาน้ำพอคลุกคลิก คลุกคลิก คลุกคลิก พอดี ไม่ต้องเยอะ นี่ ใส่จัดลงไปเลย นี่ครับ ผสมผสาน พอดีพอดี พร้อมอยู่พร้อมกิน แต่เห็นแค่นี้ไม่พอใจ ใส่ถั่วงอกเพิ่มลงไป นี่แหละครับ ฟาบ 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 มาคนให้เข้ากันครับ มาม่าต้มแซ่บ มาชิมน้ำก่อนเส จะนัวพอดีหรือเปล่า จำจำ นู่นแหละครับ ฟับ พร้อมอยู่พร้อมกิน ไม่ต้องปรุงเครื่องปรุงเพิ่มเนาะ เท่านี้ก็แซ่บแล้ว ตามอาหารยามค่ำยามเย็น ตามหิวตามอยากมื้อนี้ เมนูปลาสายเปย์ กินแซ่บง่ายบ้านๆ ตามอยากหิวอยากกิน กินอยู่แบบพอเพียงพอเพียง จวดจวด เส้นก่อนเลย ยัดใส่ปาก